ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองติดตั้งม่านกันครับเนื่องจากว่าตอนนี้ห้องของลิก้าครับก็ได้มีการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีฟูกมาส่งเรียบร้อยฟูกแล้วก็ไม่มีเตียงนะครับเพราะว่ากลัวเจ้าตัวเล็กเขาหล่นมาจากเตียงจึงวางฟูกไว้กับพื้นเลยครับดังนั้นสิ่งที่ขาดในห้องนี้ก็คือม่านครับ เราจะติดม่านที่หน้าต่าง2หน้าต่างนี้ครับ ทีนี้การติดม่านครับทางผมเองเนี่ยก็เตรียมในส่วนของราวติดม่านนะครับรวมถึงผ้าม่านแล้วก็อุปกรณ์การติดม่านครับเราซื้อมาจากห้างIKEAครับก็เป็น ร้านสะดวกซื้อซึ่งหลายคนก็คงได้มีประสบการณ์ในการไปซื้อ ของแต่งบ้านที่IKEAนะครับเวลาซื้อครับ เนื่องจากว่าม่านเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบ แบบที่เป็นโปร่งแสงกับแบบที่เป็นทึบแสงครับ ลักษณะของม่านที่ทึบแสงครับจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ครับ สัญลักษณ์จะเป็นสัญลักษณ์สีดำครับแสงจะไม่สามารถทะลุผ่านได้ครับก็จะเป็นม่านสีเทาอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะติดกับ หน้าต่างที่เป็นหน้าต่างด้านขวามือหน้าต่างนี้ครับส่วนม่านโปร่งแสงครับจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยครับ บอกว่าม่านจะมีด้วยกัน2ชิ้นก็จะเป็นคูณ2แบบนี้ครับ คูณ2นี่คือขนาดของม่านครับก็ประมาณ145เซนติเมตรหรือ57นิ้วครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำเป็นราวแขวนครับ ซึ่งเราก็จะต้องเจาะ ทางผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ก็เป็นเครื่องมือการเจาะพื้นฐานครับ ก็คือพวกสว่านไฟฟ้า แล้วก็สกรู นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะ แขวนด้านบนนี้กันครับ ครับนี่คืออุปกรณ์แขวนครับแขวนราวครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งราวโดย นำราวนี้มาวางไว้บนจุดแขวนอันนี้ครับ ซึ่งได้ซื้อไว้ เป็นชุดๆครับ1ม่านนะครับถ้าไม่ยาวก็จะใช้2ชุดพอครับแต่ถ้ายาวก็จะใช้เป็น3ชุดครับอันนี้จะเป็นหัวปิดรางม่านครับ ครับหากมาดูคู่มือครับ คู่มือก็จะบอกเป็นขั้นตอนครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือว่าเราต้องวัดพื้นที่ครับ แล้วเราก็แขวนตัวแขวนนี้ครับ กับผนังครับ แล้วเราก็เจาะรูนะครับ โดยการเจาะรูนั้นเนี่ยเราจะเจาะ2รูครับ ห่างกันประมาณ1นิ้วครับ เพื่อที่จะได้ยึดกับฝาผนังครับ โดยที่ ตัวแขวนม่านชุดแขวนม่านนี้นะครับ ก็จะได้ขยับขึ้นลงได้ครับ ทีนี้เขาก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์เอาไว้รองรับรางม่านครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2อัน ในกรณีที่เป็น ตัวรางที่ เอาไว้แขวนกับราวม่าน ถ้าราวม่านมีขนาดใหญ่ เราก็จะใช้พลาสติกขนาดเล็กครับ แต่ถ้าในส่วนของข้อที่เป็นขนาดเล็กเราจะใช้พลาสติกขนาดใหญ่ครับ เพราะว่าพลาสติกนี้มันเหมือนเป็นลูกยางครับ ที่จะทำให้ ตัวราวม่านไม่ขยับครับ เวลาเราเลื่อนผ้าม่านซ้ายขวาก็จะทำให้ตัวราวไม่ขยับครับ ปิดโลก ตอนนี้มีหลานมาช่วยครับ มาช่วยร้อยผ้าม่าน จากที่เราติดตั้งราวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่แขวนราวเราก็เอาผ้าม่านมาร้อยครับ
โอเค เริ่มไม่ดูถูกเลย
ฟันจะตาย
จะบ้า ไอ้บอกป้า
อ้าวกอดคุณยายแล้ว
บอกนะนี่นะ
เป็นที่เรียบร้อยครับในการติดม่านIKEAครับด้วยตัวเองครับม่านจะมีความสูงประมาณ 2.5 เมตรครับเราก็ดำเนินการกะระยะระหว่างเพดานนะครับเพื่อที่จะเจาะรูตัวแขวนครับแล้วก็วางราวแล้วเราก็นำผ้าม่านมาลอยครับไม่ยากเลยครับในการที่จะติดม่านนะครับราคา1หน้าต่างก็จะอยู่ประมาณไม่น่าจะเกิน 1,700 บาทครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นการติดตั้งผ้าม่านของIKEAครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ